สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français, ça va? <laughs> Moi ça va. Je mange encore. Tous les jours il faut je mange. <laughs> มาพี่น้อง มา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 แซ่บๆกันจ้ามื้อนี้มีเมนู ลาบหมูมาต้อนพี่ต้อนน้องดูพุ่นนะดูเต็มถาด <laughs> มาเด้อจ้าเด้อลูกโดดเขียวๆมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวสิกินเบิดมาจะกินเป็นหมู่เนี่ยพี่ผักก็มีผักซีลาวพี่น้องจ๋างามๆเด้อมาเด้อ กระเทียมฝรั่งกระเทียมป่ากันยังคั่นส้มโอ้ยลืมเอาคั่นลืมมาส้มผักมาพี่น้องจ๋าข้าวสวยเด้อจ้าเด้อโอ้แป๊บหนึ่งเอาส้มผักก่อนพี่น้อง <laughs> มาพี่น้อง ตักส้มผักมาแล้วจ้าส้มผักกระเทียมป่าเป็นเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บขึ้นอย่างนี้แซ่บไปแล้วมาเด้อเด้อมาอะไรอย่างหั่งหิวปลาหาขั้วหลุดปลาปลาจ้ามาเด้อมาแซ่บๆกันจ้าปวดผูปวดผูมามามาหยับเข้ามา ชมตามสบายเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดการดูด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดเลิฟให้นำเนี่ย ขอบคุณที่มาติดตามรับชมค่ะ มาพี่น้องจ๋าแซ่บๆ ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวดอก เพราะว่าหุงข้าวเจ้าไว้หลาย หุงข้าวเจ้าไว้หลาย กินข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วโลกค่ะ มาเด้อแซ่บๆแซ่บช่วงนี้หยุดงานจะเห็นทำคลิปกินข้าวอยู่บ้านนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อนะคะแซ่บแซ่บเวอร์กินยังก็แซ่บลูกโดดเผ็ดส้มผักส้มผักแซ่บน้อง ซดได้ฮอดน้ำ สูตรยายศิริพรทำ ซดได้ฮอดน้ำพี่น้อง เพราะว่าต้มน้ำเข้ามาแล้วมันเลยสุก แซ่บ ส้มผักต้องต้มน้ำเข้ามาแล้วจั่งหวานพี่น้องเอ้ย น้ำเข้ามาแซ่บปลา กินไปคุยไปคือเก่าน่ะ กินนอนตอนบ่ายสิเอาโทรศัพท์ไปให้เพื่อนลูกสาวโหลดให้พี่น้อง จากเอาเครื่องนี้เครื่องเก่าไปโหลดใส่เครื่องใหม่แล้วก็สิได้เตรียมทำความสะอาดโทรศัพท์ส่งไปคืนเขา ผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ว่า เรื่องเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่นั่น ได้เตรียมไปคืนเขาส่งคืนเขาพี่น้อง นับแต่มื้อนี้ ตอนบ่าย แบบ โทษพวก นกปอทำไก่ละ ทำเพื่อเวลาของให้จ้ะ แซ่บหน่อย ถึงเครื่อง เชื่อม หวาน เผ็ด สุดยอดเลยจ้ะ หอมป้อม เหมือนไฟเลยพี่น้อง ชอบ คนชอบกินผัก กลับไปอยู่บ้านไปปลูกผักสดๆกินพี่น้องเลย กินแบบให้มันไส้เขียวเลย <laughs> กินน้ำเดือดก็แซ่บ ซดน้ำมันส้มผัก น้ำเจ้า มะเขือสดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเผ็ดส้มผักคั่นขายอยู่บ้านเขา ส้มผักแป้นส้มผักบัว ส้มผักเสี้ยน ส้มผักกาด มีอย่างคั่นขายเบิด ถุงละ20 บาท เขาจะอุดหนุนเลยพี่น้องเด้อ รับรองความแซ่บ โอ้โห แซ่บหน่อยเลย ปลาแซ่บ เอาละพี่น้อง ทำนี่นะคะ สิกินต่อ มาแซ่บๆกัน เอา ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณที่ชมจนจบ ไปแล้ว เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะพี่น้องจ้า ไปแซ่บๆ สู้ๆ ไปเลย บ๊ายบายค่ะ